คณะรัฐมนตรีเตรียมพิจารณาข้อเสนอของสภาความมั่นคงแห่งชาติในการขยายเวลาบังคับใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ
โดยสมช.ก็อ้างอิงความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการให้คงกฎหมายไว้และเหตุผลของการมีกฎหมายพิเศษรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในโดยกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าโดยสรุปความคืบหน้าและสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีแนวโน้มลดลงประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมกับภาครัฐและให้การสนับสนุนมากขึ้นในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ตลอดจนการปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มีภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จึงต้องมีความระมัดระวังและปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขเพิ่มขึ้นอีกด้วย ที่ประชุมได้พิจารณาและเห็นตรงกันนะครับว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความจำเป็นที่จะต้องขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปอีก 3 เดือนคือระหว่างวันที่ 20 มิถุนายนถึงวันที่ 19 กันยายน 2563 ยกเว้นอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และอำเภอสุไหงโกลกอำเภอสุขีรินอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส โดยจะนำเข้าขอความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้ครับ พลตรีพัชศักดิ์ปฏิรูปานนท์ผู้ช่วยโฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าผลการประเมินพบว่าประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไว้เพื่อให้การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่มีความต่อเนื่องในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆควบคู่กันไป ซึ่งพลเอกประวิตรได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทเน้นการข่าวเชิงรุกและการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน และการประเมินผลงานจะต้องให้ครอบคลุมในทุกมิติ พร้อมทั้งขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันปฏิบัติงานด้วยความเสียสละตลอดจนขอบคุณประชาชนในพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการเฝ้าระวังเหตุการณ์และปฏิบัติตามข้อกำหนดในการป้องกันโควิด -19 ของรัฐบาลด้วยดีครับ